สองเหตุผลทำไม New MG ES5 ถึงน่าสนใจ เตรียมขายไทยเดือนมีนาคมนี้ ล่าสุดเราได้รับข้อมูลที่พอจะยืนยันได้อย่างชัดเจนแล้วนะครับสำหรับช่วงเวลาของการเปิดตัวของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่จากทางค่าย MG โดยในปีนี้ MG ประเทศไทยเตรียมจะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดลงลุยตลาด ทั้งรุ่นที่เป็นพรีเมียมอย่าง New MG IM6 และรุ่น New MG ES5 ซึ่งเป็นหนึ่งในรุ่นที่น่าจับตามอง ด้วยถูกจัดอยู่ในกลุ่มรถที่ขายดี สไตล์อเนกประสงค์ และการปรับใหม่หลายอย่างที่ทาง MG จะนำมาใช้ในรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้ ก่อนที่จะไปถึงช่วงเวลาของการเปิดตัว วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันก่อนว่า มีจุดไหนบ้างที่ทำให้ New MG ES5 คันนี้เป็นที่น่าสนใจในตลาดเมืองไทย จุดแรกนั้นตัวรถจะมาพร้อมกับแพลตฟอร์มพื้นฐานของรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับ New MG ES5 นั้นจะใช้พื้นฐานแพลตฟอร์ม เอ็ม เอส พี หรือว่า Modular Scalable Platform ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันที่ใช้กับ MG โฟร์ อี วี เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่ได้รับการยอมรับว่ามีความลงตัว น้ำหนักเบา ทันสมัย ช่วยลดน้ำหนักของตัวรถ และเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน ระบบช่วงล่างของรถนั้นเป็นแบบอิสระทั้ง สี่ ล้อ ที่ถูกเซตน้ำหนักหน้าหลังแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ทำให้การขับขี่ของรถนั้นทำได้อย่างมั่นใจและคล่องตัว ด้วยความยืดหยุ่นของแพลตฟอร์ม สามารถปรับเปลี่ยนขนาดและรูปแบบเพื่อรองรับรถยนต์ไฟฟ้าได้หลากหลายประเภท ตั้งแต่รถขนาดเล็กไปจนถึงรถยนต์ เอส ยู วี เชื่อว่าการขับขี่ของ New MG ES5 นั้นจะทำออกมาได้ดีเช่นเดียวกันกับ MG โฟร์ อี วี อย่างแน่นอน จุดที่สอง แบตเตอรี่ใหม่ สำหรับชุดแบตเตอรี่ที่จะถูกติดตั้งใน New MG ES5 นั้น จะเป็นชุดแบตเตอรี่ลิเธียมแบบ แอล เอฟ พี ที่ผลิตโดยบริษัท ซี เอ ที แอล มี สอง ความจุก็คือ ชุดแบตเตอรี่ความจุ สี่สิบจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งจะวิ่งได้ไกล สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร และชุดแบตเตอรี่ความจุ หกสิบสองจุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลมากขึ้นมาเป็น ห้าร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐานการทดสอบ ซี แอล ที ซี ของประเทศจีน และแน่นอนว่าตัวเลขจะลดลงอีกเล็กน้อยเมื่อทำตลาดในประเทศไทย ส่วนระบบชาร์จไฟนั้นเราต้องรอข้อมูลอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ซึ่งจะมีการอัปเดตอีกครั้งในเร็วๆนี้ ในเรื่องของระบบขับเคลื่อนของรถนั้นจะมาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยวขับหลัง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน เจ็ดจุดเจ็ด วินาที ความเร็ว top speed ของรถทำได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในจุดที่ สาม ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจ นั่นก็คือการรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งาน MG ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในค่ายที่ออกมาตรการและเงื่อนไขการรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งาน ก่อนหน้านี้รถยนต์ไฟฟ้าของค่ายไม่ว่าจะเป็น เอ็ม จี โฟร์ อี วี Maxus ไนน์ และ Maxus เซเว่น ก็ได้รับการรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานมาแล้ว สำหรับ New MG ES5 ที่มาพร้อมกับแพลตฟอร์มใหม่ แน่นอนว่าจะได้รับการรับประกันดังกล่าวเช่นเดียวกัน จุดนี้จะสร้างความอุ่นใจในการใช้งานระยะยาวของลูกค้าได้มากขึ้น ที่สำคัญการรับประกันแบตเตอรี่ของค่ายนั้น ครอบคลุมถึงการขายต่อหรือการเปลี่ยนเจ้าของอีกด้วย ซึ่งนี่น่าจะเป็นหนึ่งจุดเด่นที่จะช่วยให้การตัดสินใจเป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าทำได้ง่ายมากขึ้น จุดที่ สี่ ภายในของรถถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด นี่เป็นครั้งแรกที่ MG จะมาพร้อมกับหน้าจอกลางขนาดใหญ่ สิบห้าจุดหก นิ้ว ที่จะช่วยเสริมลุคความทันสมัย พร้อมกับการสั่งงานที่สะดวกมากขึ้น ส่วนหน้าจอหลังพวงมาลัยของรถนั้นจะเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว ขณะที่สวิตช์เกียร์นั้นจะเปลี่ยนจากปุ่มหมุนมาเป็นก้านเกียร์หลังพวงมาลัยแทน สามารถใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ตำแหน่งคอนโซลกลางของรถนั้นจะเป็นแบบ Double Layer ด้านบนจะเป็นปุ่มสั่งงานตัวรถที่ใช้บ่อย มีแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายมาให้ คัพโฮลเดอร์ สอง ตำแหน่ง และที่พักแขนหุ้มหนังสามารถเป็นที่เก็บของได้ หลังคาของรถนั้นจะเป็นแบบ panoramic ส่วนระบบเครื่องเสียงนั้นเฉพาะรุ่นเริ่มต้นจะได้ลำโพงรอบคัน สี่ จุด ขณะที่รุ่นอื่นๆนั้นจะได้เป็นลำโพงแบบ หก จุดรอบคัน โดยรวมแล้วนี่เป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าจับตามอง จากการจัดอยู่ในกลุ่มรถยนต์ เอส ยู วี ซึ่งเป็น segment ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย โดยประสบการณ์ด้านรถยนต์ไฟฟ้าของ MG ซึ่งเป็นหนึ่งในค่ายแรกๆที่เริ่มทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยมาก่อนหน้านี้ การมีเครือข่ายผู้จำหน่ายครอบคลุมทั่วประเทศ ทั้งการขายและการบริการหลังการขาย ที่สำคัญราคาน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย โดยคาดการณ์ว่าราคาน่าจะอยู่ที่ราว หกแสน ถึง หกแสนห้าหมื่น บาท ในรุ่นเริ่มต้น ขณะที่รุ่นท็อปนั้นอาจจะอยู่ที่ราวๆ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งเชื่อว่าทาง MG นั้นจะมีการตั้งราคาเพื่อจูงใจลูกค้าอย่างแน่นอน ในสถานการณ์ที่การแข่งขันในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้ายังคงดุเดือดอย่างต่อเนื่อง ก็มาติดตามกันต่อครับว่าราคาและสเปคอย่างเป็นทางการของรถนั้นจะถูกเปิดมาที่เท่าไหร่ ซึ่งเราจะรายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้งหลังได้ข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติม เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง คิดว่าการมาของ New MG ES ไฟว์ คันนี้น่าจะเปิดราคามาเท่าไหร่ คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ